ตอนที่สามร้อยสามสิบแปด ความจงรักของศิษย์ ฝ่ายบุเรงนองกยอดินนรธา แต่ครั้งพระเจ้าแปรไม่แจ้งว่าเป็นนายทหารตองอู เลี้ยงไว้เป็นราชบัลลภสนิทคลุกคลีอยู่ใกล้ชิดพระองค์นั้น ครั้นบัดนี้ แต่งตั้งให้ครองราชธิดาโดยชอบแล้ว พระเจ้าแปรจัดให้อยู่ในพระราชวังดุจเดิมนายกองม้าแจ้งฐานะเกลอแล้วเกรงว่าข่าวที่ตัวมาจะเอิกกระเริกไม่อาจเร่งเข้าไปภายในก็แวะเข้าหาพนักงานเดินเหินติดรางวัลเข้า แล้วเขียนชื่อปิดผนึกให้คนผู้นั้นเป็นธุระส่งไปให้ถึงมือบุเรงนองเจ้าหนุ่มนายทัพตองอูเห็นชื่อสีอ่องก็ตกใจและรู้ว่าเกลอตัวซุ่มมาโดยเงียบกระนี้ดีร้ายคงเป็นความสำคัญส่วนตัวจะเด็ดคะเนว่าเป็นเรื่องร้อนมาแต่พี่นางพระเจ้าตองอูก็รีบออกมามิให้คนในที่นั้นล่วงรู้ระแคะระคายครั้นถึงทิมนอกแลแต่ไกลเห็นเจ้าเกลอตัวนุ่งห่มด้วยลักษณะสามัญชนก็ยิ่งฉงนใจหนัก ใกล้แล้วค่อยถามเอาว่าที่โน้นมีเรื่องร้อนรนใดเกิดขึ้น พี่ท่านจึงได้มาเองและสีหน้าอิดโรยดุจกินนอนมาบนหลังม้าดังนี้ สีอ่องก็แจ้งเรื่องทั้งสิ้นอันครูเฒ่าก่อขึ้นแก่เจ้านายทัพตองอูจบแล้วก็เสริมด้วยความเห็นตัวว่าครูเฒ่าเราทำการทั้งนั้นเอาแต่โทสะมิได้สำนึกไวเน่งบากับข้าพเจ้าสองเสียงช่วยกันทัดทานเล่า ท่านครูถือเสมือนน้ำคำลูกเล็กเด็กน้อย ไม่ได้ยึดถือเป็นสำคัญเลย เจเด็จพลอยตกใจตามสีอ่องแลว่าการนี้เป็นการใหญ่อย่างหนึ่ง ท่านตะคยีคือเกลอสนิทจอมสงตองอูอาจารย์เราอย่างหนึ่ง ฉะนั้นการนี้จำจะบอกให้พระมหาเถรรู้ไว้ด้วย แล้วคนทั้งสองก็ชวนกันไปณอารามหลวงใกล้พระราชวังเมืองแปร อันพระเจ้าแปรจัดให้เป็นที่พำนักของพระมหาเถรเมืองตองอู จะเด็ดเอาความที่สีอ่องเล่าสู่พระมหาเถรฟัง พระมหาเถรหยุดคิดนิดหนึ่งแล้วหัวเราะออกมาได้แลว่า สหายเราทำการครั้งนี้ สมควรนายทหารตองอูชั้นเยาว์ทั้งหลาย จะจำเยี่ยงอย่างเจริญรอยน้ำใจชายชาติทหารไว้ สีอ่องก็ว่าท่านครูควรแก่คำสรรเสริญยิ่ง แต่นี่ข้าพเจ้ามาทุกแทนข้อที่กล้ากระทั่งลืมคิดอันตรายแก่ตัว วัยต่างกันประการหนึ่งและฐานะยังต่ำกันเล่า ไขลูชีวิตมันแต่ก่อนพระเจ้าหงสาวดีชวนแลกคนนั้นก็เหมือนคนโทษเลวผู้หนึ่ง ครูเราสิใหญ่กว่าทุกผู้ในบรรดาทหาร ควรหรือเอาตัวลงแลกมัน พระมหาเถรฟังนายกองม้าปรักปรำประหนึ่งตาขยีคิดการสั้นก็ถามเจ้าศิษย์คู่ใจว่า สีอ่องว่ามาทั้งนี้ จะเด็ดยังจะเห็นประการใด เจ้าหนุ่มก็ว่าข้าพเจ้ารักข้างสรรเสริญน้ำใจท่านผู้เฒ่าขุนพลอยู่ แต่ข้อที่วู่วามนั้นก็คล้อยเห็นชอบมาข้างคำสีอ่อง พระมหาเถรไม่ชอบใจคำนั้นจึงว่า ทารกทั้งสองนี้ไม่ควรหมิ่นความคิดคนชั้นปู่ตาตัวตะขยีทำการทั้งนี้ ข้อหนึ่งอันว่าไม่สำนึกวัยชรานั้น สัญชาติคนน้ำใจเสือ ย่อมรับแต่การชิงชัยใคร่รู้ฝีมือเป็นประมาณ คนอัธยาศัยดังนี้ใช่จะลองเชิง ต่อเห็นผู้อื่นเสียเปรียบตัวดอก ข้อหนึ่งซึ่งว่าฐานะสองฝ่ายแตกต่างมิควรที่ขุนพลจะลดตัวให้นักโทษตีเสมอนั้น ข้อนี้พูดแล้วควรเพ่งถึงความสำคัญก่อน ในตัวตะขยีสหายเราเสมือนมีวิญญาณอยู่สอง คือดวงตะขยีขุนพลตองอูดวงหนึ่ง และอีกดวงหนึ่งคือตะขยีนักเลงเก่า แต่หนุ่มมาไม่เคยมีใครลบคม ตะขยีดานเดือดครั้งนี้ ด้วยความรู้สึกข้อหลังเป็นสำคัญ ตัวทั้งสองจงแยกเสีย ว่าอะไรเป็นเหตุก่อน นั่นแล้วจึงจะไม่อาจตำหนิซึ่งตะขยีทำการ เจเด็จจึงว่าเจ้าพระคุณชี้ลงดังนี้คือเห็นชอบจะให้ครูตะขยีลงมือด้วยไขลูหรือ พระมหาเถรก็ว่าข้อซึ่งตะขยีจะประอาวุธกับไขลูนั้น เราหาเห็นชอบด้วยไม่แล้ว แต่ที่พูดทั้งนี้ จะชี้ให้เห็นว่า ตะขยีไม่ได้ทำการสิ่งใดไม่สมดอก ตะขยีทำการครั้งนี้สมด้วยหน้าที่อันมีเกียรติศักดิ์แล้วส่วนหน้าที่จะกลบไม่ให้การเรื่องนี้เกิดขึ้น เป็นหน้าที่ฝ่ายบรรดาศิษย์ตะขยีจะระงับเสีย สีอ่องก็ว่า ซึ่งพระคุณเจ้าแยกการออกเป็นสองตอนทางนี้ ก็เป็นที่กระจ่างแจ้งในความคิดข้าพเจ้าแล้วแต่นี้จะไม่บังอาจว่าครูเฒ่าหุนหันสืบไป ข้าพเจ้าเอาข่าวนี้มาบอกก็โดยหวังจะได้ตัวบุเรงนองไปขวางการพระมหาเถรสงบความคิดครู่หนึ่งก็ว่า ซึ่งจะขวางการทั้งนี้ลางทีจะยากอยู่พระเจ้าตองอูผัดตะคยีตรองในทีต้น มาตกปากอนุญาตต่อหงสาวดีขอแลกไขลูนั้นก็เป็นช่องให้เห็นความในอกมังตราพระเจ้าอยู่หัวแห่งเรา เห็นทีจำใจจะส่งไขลูคืนแล้วชรอยเกรงคนผู้นั้นจะเป็นกำลังข้างหงสาวดี จึงจะอาศัยมือสหายเรารอนเสีย มิให้ทั้งปวงล่วงรู้เนื้อความที่เกรงไขลูนั้นจะเด็ดศิษย์รักพระมหาเถรก็ว่าแม้นพระเจ้าตะเบงชเวตี้ มีพระราชปรารถนาสมคำพระคุณเจ้าปรารถนาเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะกลบเสียโดยวิธีใดเล่า ข่าวแต่สีอ่องว่าองค์ตะเบงชเวตี้ตรัสโอไว้ในที่ออกขุนนาง ทั้งท่านตะขยีก็ต้องการสิ่งนี้ถึงขนาดสีอ่องและเนงบาจึงปรึกษากันมาแต่โน้นใครเอาตัวข้าพเจ้าเข้าเปลี่ยนตัวชน พระมหาเถรก็ว่า ทำดังนี้ดุจขามไขลูแล้วอุบายสับตัวหนึ่งเบื้องหน้าตะขยีแจ้งทันความคิดเมื่อใด ก็จะน้อยใจได้โดยเดาว่า จะเด็ดผู้ศิษย์ลำพองว่าฝีมือเสมอครู เจ้าหนุ่มฟังพระมหาเถรทักชอบด้วยลักษณะมงคลกระนั้น ก็ก้มหน้าอยู่ไม่อาจตอบสิ่งใด และจอมสงตองอูนั้นช่ำชองทางโหรอยู่ ก็ลงเลขผาตรวจชะตาตะขยี ทบทวนสองครั้งไม่ผิดเพี้ยนแล้วจึงว่าการนี้ไม่บังควรจะวิตกให้ยิ่งไปกว่าเลยแรงชะตาชนสาตะขยีขณะบั้นปลายชีวิตนี้ จะรุ่งเรืองขึ้นสูงสุดและทรงอยู่ขั้นนี้นานไป ฉะนั้นการครั้งนี้มาดว่าจะละเป็นภาระตะขยี ก็เห็นเกลอเท่าแห่งเราคงไม่ได้อันตราย สีอ่องยินคำพระมหาเถร แล้วไม่ได้คลายที่พรั่นใจ ทั้งเกรงความอันบุเรงนองกำลังพนอสวาทแต่ละแม่เมืองแปรชนี้ บุเรงนองมายินพระมหาเถรกล่าวภัยข้างตะขยีสิ้น จักนอนใจไม่อาจจากเมืองแปร สีอ่องจึงว่า ถึงหากเจ้าพระคุณบอกเคราะห์ขุนพลกำลังดี แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ท่านบุเรงนองและนายกองคตอยู่เสียทางนี้ข้าพเจ้ากับเนงบาทั้งคู่สติปัญญาหามีไม่ อยู่เมืองตองอูตกวันสำคัญจะสะท้านใจ จึงขอเกาะตัวบุเรงนองไป เจ้าหนุ่มยินเกลอกล่าวความนี้ก็รู้ทันแลว่าข้อนี้ข้าพเจ้าตั้งใจไว้แล้ว สีอ่องจะต้องออกปากขอใย พระมหาเถรก็ว่าชอบแล้วทูตหงสาวดีมาการศึกก็เริ่มไหวตัวมังตราขาดคู่คิดถูกใจจะว้าเหวได้ อันหนึ่งเราอยู่ข้างนี้ก็เห็นพระเจ้าแปรมีไมตรีโดยสุจริตทั้งเจริญกโบนายกองคตอยู่ด้วยผู้หนึ่งกลางวันเพื่อนท่องเที่ยวแห่งอื่นตกราตรีมาอยู่ประจำ จึงการส่วนตัวเราอย่าห่วงเลยเจเด็จก็ว่าข้าพเจ้าจะออกเดินทางในเวลาเย็นนี้ครั้นจะเข้าเฝ้าทูลลาพระเจ้าอยู่หัวทั้งสอง จะเป็นเครื่องเอิกกระเริกและชักความยาวฉะนั้นข้าพเจ้าไปแล้วเจ้าพระคุณช่วยเพชรทูลด้วยเถิดเจ้าขรัวก็รับเอาคำและสั่งคำสรรเสริญไปปรนน้ำใจตักขยีจะเด็ดลาออกจากสำนักนั้น แล้วให้สีอ่องไปรับม้าณกองม้าเตรียมตัวคอยไว้ ฝ่ายตัวกลับเข้าไปภายในแล้วบอกความแก่ตาละแม่คู่ครองตัว ธิดาพระเจ้าแปรกำเนิดในที่สูง ล่วงรู้อัธยาศัยบุเรงนองเคารพมั่นในคุณครู มาดว่าวันอภิรมเพิ่งได้มา ก็สู้สะกดอาลัยไว้ ไม่ได้สำแดงความเศร้าให้ปรากฏออกนอกหน้า แลเจ้าหนุ่มปลอบตาละแม่ให้คลายใจไว้ ชี้ให้เห็นเงาศึกครึ้มอยู่กระนี้ ตัวละที่นี้ไม่ทันนานจะได้คุมคนมายั้งอยู่กับเมืองแปรหน้าศึกอีก แต่ละแม่ก็อวยชัยแก่พัสดา จะเด็ดเร่งมาวันคืนระยะเดียวกับสีอ่องเดินทาง แล้วถึงตองอูในขณะแดดกล้า ก็พักม้าอยู่แต่ในบ้านแปรก่อนให้สีอ่องเอาข่าวเข้าทูลพระเจ้าอยู่หัวนัดแนะไว้เพลาราตรีนี้ ให้ออกมาที่อยู่พระพี่นางชายาตัว ประสงค์มิให้เนื้อความอันตัวมาเอิกกระเริก ต่อตะวันรอนแล้วจึงแต่งกายเหมือนคนเข้าเมืองตองอู วกเข้าทางด้านท้ายอุทยานลุตำหนักอันพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเป็นสิทธิ์แก่ตัวและแต่ละแม่จันทราเชษฐภคินีพระเจ้าอยู่หัวนั้น และพระพี่นางชายาบุเรงนองนั้นหแรกเมื่อคนผู้ผัวเข้ามาปรากฏตัวให้เห็นก็หลากใจนะ ใครแจ้งเหตุซึ่งบุเรงนองมาโดยกิริยานี้ มิหนำแต่งร่างอย่างสามัญมิได้โอสมฐานะศักดิ์ตน แต่มาดว่าน้ำใจมิได้หึงก็อดเสียดพ้อด้วยคารมหญิงมิได้แลว่า ข้าพเจ้ากำลังยินดีว่าพี่ท่านคงจะสงบสุขเพราะแดดลมเมืองแปรสบอัธยาศัยถึงขนาด ไม่รู้จะกลับมาให้เห็นหน้าขณะข่าวกลับไม่แพร่งพรายมาก่อนเลย หรือว่าที่โน้นคนใดทำให้ขัดใจท่าน บุเรงนองเคยแต่ข้าพเจ้านอบน้อมเกรงใจฝ่ายเดียว ได้ร้อนแล้วจึงนึกได้ถึงข้าคนที่ภักดีเจ้าหนุ่มยินกระนั้นธุระอื่นใดอันพาตัวนั่งม้าอิดโรยก็แทบจะลืมเสียกระถดเข้าใกล้แล้วแลกล่าวพอได้ยินระหว่างตัวกับตาละแม่ว่า ช้านานจากไปและได้กลับดังนี้ไม่เกรงคำคนอื่นค่อนว่าจันทราข่มขู่กระทั่งผัวกลัวลาน แล้วข้าพเจ้าจะทรุดกายลงไหว้ให้สมความรู้สึกในดวงจิตตัวแต่ละแม่ไม่ชอบใจคำนั้นจึงว่าพี่ท่านแต่ก่อน ไม่เคยกล่าวคำใด เป็นเครื่องทอนสิริสง่าแก่ราศีตัวเอง แต่นี่พี่ท่านมากล่าวคำนี้พูดดังคนพกนิสัยเหลาะแหละเจรจาสิ่งใดก็หาหลักฐานไม่ได้ หวานอย่าพูดเล่นทำนองนี้อีกสืบไป คนผู้ผัวก็ว่าแต่ครั้งอายุยังน้อยเป็นข้าจันทราพี่นางพระเจ้าตะเบงชเวตี้ยังไม่ได้ผูกรักกระทั่งเวลาล่วงมาถึงได้ครองคู่กัน แม่เคยประจักษ์ข้าพเจ้ากล่าวสิ่งใดโดยเหลาะแหละหรือ เมื่อใดข้าพเจ้าได้มาใกล้จันทรา เห็นแววซึ้งที่อ่อนอยู่ในดวงตาตาละแม่ แล้วประมาณตัวเองดังทารกขณะใกล้อกนางนมอยู่ต่อหน้าผู้อื่นข้าพเจ้าจำเป็นวางท่ากร้าวให้สมเป็นคนใหญ่ หากอยู่ใกล้น้องท่านข้าพเจ้าก็กลับเป็นคนไม่กลัวทำผิดสิ่งใดอยู่ใกล้จันทราความรู้สึกอย่างใกล้เมียรักยังไม่มากเสมอเหมือนมาสู่พี่สาวที่ช่างการุณคนข้าพเจ้าจึงใคร่เคารพแม่ด้วยประการฉนี้แต่ละแม่ก็ยิ้มออกมาได้แล้วแลว่า ทั้งที่แจ้งชัดเป็นคำประจบก็ยังอดยินดีไม่ได้อยู่ ครั้นแต่ละแม่รบเร้าจะเอาความที่มาโดยเงียบนั้นเล่าเจ้าหนุ่มใคร่ได้รัดรึงโดยใกล้ชิดก็อุบายเสียว่าเหตุนั้นใหญ่นักไม่อาจบอกในที่นี้เพราะทาสหญิงพลุกพล่านอยู่ แต่ละแม่รู้ทันความคิดก็ขวยอายแล้วแซงลุกสะบัดด้วยกิริยางอน ครั้นแต่ละแม่ซักประสาหญิงถึงความสุขทางแผ่นดินเมืองแปร เจ้าหนุ่มเกรงนางนั้นจะขุ่นหมองภายใน ก็ยกเหตุใหญ่ที่ตัวร้อนใจมานั้นขึ้นเจรจากลบเสีย แต่ละแม่รู้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็พลอยตระหนกด้วยแลว่าข้าพเจ้าไม่ได้ฟังความสิ่งใดไกลออกไปจากที่พำนักจึงเรื่องนี้ไม่รู้ระแคะระคายเลย จะเด็จจึงว่าเพลาราตรีนี้ ข้าพเจ้านัดพระเจ้าอยู่หัวไว้ หากมังตราเสด็จมาที่นี้ แม่จะรู้ความมากขึ้นเอง แต่ละแม่นั้นพอคนผู้ผัวเอ่ยนามพระเจ้าอยู่หัว ก็ระลึกความสำคัญอย่างหนึ่งขึ้นได้แล้วว่า พี่ท่านเกรงข้าพเจ้าจะรุกรานวันหน้าถึงเรื่องเสพสุขกับราชธิดาพระเจ้าแปรหรือจึงหาพรรคพวกฝ่ายตัวไว้ แนะหญิงแปรอีกผู้หนึ่งบำรุงพระทัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้น้องเรา เจ้าหนุ่มถูกถามข้อนี้ก็สะดุ้งใจอยู่ เพราะเมื่อตัวจะละตองอูไปสู่พิธีอุปภิเษกเมืองแปร เนื้อความอันพระเจ้าตองอูลอบได้เสียด้วยโชอ้วชาวแปรนั้น ไม่ได้แพร่งพรายแลแต่ละแม่พระพี่นางยันเอาดังรู้เห็นว่าตัวเป็นใจกับพระเจ้าอยู่หัวชนี้ก็กลัวจะต้องตำหนิอยู่แลถามว่าแม่ยืนยันทั้งนี้รู้เรื่องเป็นมาสถานใด แต่ละแม่ก็ว่าแต่พี่ให้หลังไปชั่วเวลาไม่นานนักแม่นางนันทวดีมเหสีผิดสังเกตมังตราพระสวามี มักประทับแรมราตรีณพระที่นั่งองค์น้อยริมอุทยานเนืองๆก็แต่งคนมาเอาความข้อลับนี้จึงได้เผยขึ้นว่าพระที่นั่งองค์น้อยซึ่งมังตราตรัสอ้างว่าลมโกรกสบาย สำหรับเสวยน้ำจันทร์ในหมู่นายมหาดเล็ก องค์พระเจ้าอยู่หัวจะได้ประทับตลอดราตรีหาไม่แล้ว พอล่วงยามต้นสิ แล่นไปเรือนตองบุญยี ที่พระราชทานเป็นศิษย์แก่บุเรงนอง และที่นั้นนั่นแล้ว จับได้ว่าหญิงชาวแปรโฉมงามผู้หนึ่งซ่อนอยู่ คอยป้อนเสน่ห์บำเรอพระเจ้าตองอู แม่นางนันทวดีแค้นและคร่ำครวญขณะความแตกนั้นยิ่งนักพระพันปีพระราชมารดาเอ็นดูพระสุนิสาผู้นี้ ก็ให้แม่เท้าไปเอาตัวมังตรามาแต่ในเวลากลางคืน พระราชมารดายังไม่ทันตรัสสอบสวนเองเล่า พระมเหสีกระทู้ซักเสียเองชั้นหนึ่งตะเบงชเวตี้ก็ซัดเอาว่านางนั้นเป็นกำพร้าพ่อเพราะพี่ท่านเป็นตัวการทำตายแลบุเรงนองใคร่ล้างบาปจึงรับอุปการะมิให้น้อยสักกว่าครั้งที่พ่อนางยังมีชีวิตอยู่พี่ท่านตั้งจิตชนี้ พระเจ้าอยู่หัวรู้จึงรับภาระผ่อนกรรมแต่พี่ท่าน จึงรับบำรุงนางพระเจ้าตะเบงชเวตี้ออกปากว่าความที่รักนางโชอ้วมีเสมอนิดหนึ่งแต่ที่จะชุบเลี้ยงดังว่ารักมากทั้งนี้เพราะใคร่ทำการอย่างหนึ่งที่ผ่อนทุกข์ในอกบุเรงนองเจ้าหนุ่มโกรธหนักแล้วว่าไม่รู้มังตราผู้นี้เกิดเรื่องแล้วจะประเดส่วนผิดทั้งสิ้นมาให้เราผู้เดียวอันหนึ่งความทั้งนี้ไม่ใช่ความแผ่นดินเสมอเป็นเรื่องในครัวเรือนควรหรือมาซัดกัน ทุกสาหัสถึงหากตัวจะต้องตายแทนเรื่องสมกันแล้วก็ไม่ได้อะไรข้าพเจ้ายินดีในนางโชอ้วได้เป็นบริจาริกาพระเจ้าอยู่หัวจริงแล้วแต่ทั้งนี้ก็โดยน้ำใจมังตรายินดีประกอบด้วยดอก แลว่าการตกปากเป็นสำคัญต่อกันไว้มาดว่าเรื่องเกิดก็จะไม่ซัดทอดให้เสียถึงกัน ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวบอกความดังนี้พระพันปีและแม่นางมเหสีมิตำหนิข้าพเจ้าเป็นโทษกรใหญ่หลวงหรือแต่ละแม่พี่นางก็ว่าโทษท่านหาถูกอ้างขึ้นอื้ออึงไม่ สงบอยู่เพียงแต่พระมเหสีนั้น แม่นางนันทวดีมีมงคลจิตแก่ข้าพเจ้าและพี่ท่านสองคนยิ่งแล้วพระเจ้าอยู่หัวซัดโทษชนี้จะทูลพระมารดาเล่าพระพันปีรักลูกโทนแห่งตนอยู่ พอเห็นตัวผู้อื่นพอจะผลักโทษแทนให้ได้ รังแต่จะผลักให้รับโทษแม่นางมเหสีมีการุณจิตดังนี้จึงสู้อดใจเสียไม่ว่ากล่าวเอาโทษมังตราให้ถึงพระพันปีทำทีเหมือนหายโกรธแล้วแลคิดการให้สมยศพระเจ้าตองอูจึงให้รับนางแปรผู้นั้นเข้ามาในพระราชวังเข้าที่นางสนมให้เปิดเผยแก่ตาคน จะเด็ดยินกระนั้นค่อยโล่งอกแลว่าเมียใหญ่มังตราสำแดงน้ำใจดังนี้ชรอยเจริญรอยตามแต่ละแม่พี่นางพระเจ้าอยู่หัวซึ่งอนุญาตผัวให้เป็นคู่ครองหญิงโดยชื่นตาแต่ละแม่ก็หยิกเจ้าผัวด้วยใจงอนแล้วว่าข้าพเจ้าสำแดงตัวอย่างที่ชั่ว ให้แม่นางนันทวดีตามรอยนี้มิรู้วันใดโทษจะได้แก่ตัวดุจแม่นางผู้นั้นบ้าง จะเด็ดตกใจแลว่า ทั้งนี้โดยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ทุกวันนี้โปรดนางสนมชาวแปรยิ่งกว่าอัครมเหสีหรือ แต่ละแม่จึงว่าข้อนี้เป็นการในอกรู้อยู่ระหว่างผัวเมียเขาสามคน สำหรับผู้อื่นเช่นตาข้าพเจ้า ก็เห็นมังตรารักเมียใหญ่คงเส้นคงวาอยู่ แต่ข้างนางที่ได้ใหม่นั้นก็รักมิได้น้อยดุจกัน หากโทษที่เกิดกับแม่นางมเหสีนั้น ใช่เกิดแก่มังตรารักน้อย เกิดแต่หญิงชาวแปรทำกิริยาลำพองน้ำใจเกรงกันตามควรหามีไม่นั้นดอกสิ่งนี้จึงดุจผงร้ายคอยแยงให้เคืองในตาแม่นางมเหสีอยู่อาการนางสนมลำพองปรากฏดังนี้ นันทวดีมเหสีจึงลงเอาว่า พระราชสวามีโปรดนางชาวแปรไม่มีใดเทียม นางนั้นจึงทนงองอาจใจยิ่งนักเรื่องนี้เป็นเรื่องขมขื่นระทมอกเรื้อรังเจ้าหนุ่มก็ว่านางโชอ้วเป็นคนพอมีความคิดกระไลตกมาผู้เดียวในหมู่เขา ไม่คิดฝากตัวให้เป็นที่รักแห่งคนทั้งปวงไว้แต่ละแม่จึงว่า อย่าหวังตรงข้อจะฝากตัวเลยความเกรงกันตามศักดิ์น้อยหนึ่งยังไม่ได้มีนางโชอ้วกล้าพูดให้เข้าหูคนทั้งหลายว่าพระมเหสีพระเจ้าตองอูนั้นแต่เดิมก็เสมอบุตรีขุนนางเสนาบดีผู้ใหญ่ฝ่ายตัวก็บุตรีขุนพลแปรมิเห็นตนศักด้อยกระทั่งจะคอยเคารพให้ชอบพิธี แม่นางนันทวดีแจ้งคำเคืองนักก็ขับเสียจากวังแล้วและนางชาวแปรอยู่สำนักเดิมนันทวดีประเสริฐจิตภริยาเอกจึงไม่หักหานเอาแก่พระสวามีต่อนานจึงอนุญาตให้ไปเยือนเจเด็จก็ว่าข้าพเจ้าละที่นี้ไม่ทันครบสองเดือนดีในเรือนหลวงก็เกิดอลเวงหนักทั้งนี้จะโทษผู้อื่นมิได้ จำโทษพระเจ้าตองอูคนกลางจอมคนผู้นี้ทำบารมีเป็นที่ระย่อย่นแก่คนนอกแล้วถึงคนในเรือนอ่อนเสียจึงปกครองกันมิได้แต่ละแม่พระพี่นางยินคำกระทบคล้ายเรื่องแต่ละแม่เอง อดปากไว้ไม่ได้จึงว่ามังตราเป็นคนอ่อนปกครองสองหญิงแก่งแย่งซึ่งกันและกันไม่ได้ดังนี้ ก็แหละท่านบุเรงนองเข้มแข็งนักและทุกวันนี้ที่ในครัวเรือนท่านเรียบร้อยข้าพเจ้ามีปากเหมือนหาไม่น้อยหนึ่งไม่ทำกระเทือนให้นั้นเพราะท่านครองคนในเรือนลักษณะแข็งขันหรือเจ้าหนุ่มโอบร่างตาละแม่ไว้แลว่า ลักษณะอ่อนซึ่งข้าพเจ้าตำหนิพระเจ้าอยู่หัวนั้นคือลักษณะอ่อนในข้อที่เอาใจเมียต่างกับข้าพเจ้าตรงที่จะไปบำรุงหญิงใดจันทราไม่ต้องใจแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกอ่อนโอนตามฝ่ายน้องท่านและแข่งกับนางข้างนั้นให้รู้ว่าแต่นี้อย่าทำสิ่งใดแสลงใจจันทราเป็นต้นเรื่องในเรือนหลวงครั้งนี้พระเจ้าตะเบงชเวตี้กระทำกิริยาให้แข็งหน้าเกรงขามไว้นางโชอ้วเกรงล่วงเกินพระทัยพระเจ้าตองอูหรือจะกล้าทนงสืบไปเพลาวันนี้แม้นพระเจ้าตองอูเสด็จตามคำเชิญพูดเรื่องภายนอกและจะซักความภายในให้แตกอีกและบุเรงนองแจ้งเรื่องทั้งนี้แล้วเห็นตัวเหมือนชักของชั่วมากระทำให้พระมเหสีพระเจ้าตองอูขุ่นมัวก็ไม่เป็นอันสบายอารมณ์